สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะฮะ ในช่อง วีเคเค เรามาดูเครื่องปั่นไฟ ยังใช้ได้ปกติครับ ตั้งแต่ 2-3 ปีที่แล้ว เครื่องตัวนี้ไม่ได้ทดอะไรครับ เอาตรงๆเลย ดูไฟกี่โวลต์ นี่ครับ ยังใช้ได้ดีครับผม ปั่นบอ ไม่มีอะไรมากครับ ง่ายๆ เครื่องยนต์ยันม่า TF150DI มีกุญแจด้วยครับ ไม่ได้ทดหม้อเล่เหมือน ที่ผมถ่ายวันนั้นครับ อันนี้เป็น ธรรมดา ตรงๆเลย ใช้ยันม่า เอายันม่าปั่น ยังใช้ได้ดีครับ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ